ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องอัพนะคะ
เอาล่ะเอาล่ะเป็นไงพี่โด่งบิ้วอยู่ด้านหน้าเวทีอยู่นะ
ตื่นเต้นกว่าเดิมเลยเนี่ย โอ้โห
วันนี้ตื่นเต้นจริงๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณก่อนเลยทาง
จริง
Mellow POP ของเราต้องขอขอบคุณน้องอัพด้วยนะที่มาขึ้นเป็นศิลปินปิดท้ายของเราในวันนี้อ่า
เออ
มาช้าแต่มาชัวร์
แต่มานะจ๊ะ
มาช้าแต่มานะจ๊ะไม่ไม่อย่าไปพูดว่ามาช้าละเรามาเป็นศิลปินปิดท้ายในคอนเสิร์ตครั้งนี้ดี
ใช่แล้ว
อ๋อ
กว่าอ่
ใช
โอเค
า
่อัพวันนี้เรามาแบบเจอกับแฟนๆ ร้องเพลงให้แฟนๆ ฟังครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
อ่า
ครั้งแรกเลยครับผมก็
ความรู้สึกดีกว่าตอนนี้รู้สึกไงบ้าง
ตื้นตัน
ตื้นตัน
เออ
จะหายใจไม่ออก
ทำไมทำไมอ่ะ
เออ
ฝนตกแพ้อากาศ
ฝนตกเข้าใจเข้าใจ
อ๋อ
ครับ
อากาศฝนตกหนักมากแบบว่า
จริงแต่ขอบคุณทุกคนมากๆนะขนาดฝน
ครับ
อืม
ตกขนาดนี้ยังมารอกันอยู่เลยขอบคุณ
เอ
นี่ไงเห็นไหม
มาก
อ บอกเลยว่านอกจากแฟนตรงนี้แล้วนะครับ ยังมีแฟนทางไลฟ์อีกนะครับ คือตอนนี้ทางไลฟ์ของเรานี้ปล่อยทางแฟนเพจนะครับ แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน
ค่ะ
อยากให้อัพเนี่ยทักทายแฟนๆที่อยู่ทางบ้านด้วยครับน้องอัพครับ
สวัสดีทุกคนทางบ้านด้วยนะครับ ถ้าใครมาไม่ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าเราดูผ่านไลฟ์ได้เสมอแล้วก็
ได้ใช่
ครับ
ฝากกดติดตาม Mellow POP กันด้วยเลยนะครับ
เอ
เออนะ
ผม
อเออเออติดตามกันได้นะครับ
ครับผม
แล้วไหนๆมางาน Mellow POP ทั้งที Move to Change ทั้งทีนะ
ค่ะ
ยกระดับแพลตฟอร์มแบบออนไลน์ทั่วประเทศอย่างนี้ อยากให้น้องอัพเนี่ยอวยพรให้กับคลื่นของเราหน่อยได้ไหมครับ
อ่า
ก็
อวยพรให้คลื่น Mellow POP หน่อยครับ
ขอให้ Mellow POP ปังปัง
เอ้ย
ปัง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 เลยครับผม
เอ้ย ครับผม ปังเหมือนน้องอัพเลยได้ไหมจ๊ะ
ได้เลยผมผมต้องฝาก Mellow POP มาสิ
ครับผม เพราะตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่นะฮะ Up To You นะครับ
อ่า
หลายคนน่าจะได้ฟังกันแล้วหลายคนก็น่าจะได้ดูมิวสิกวิดีโอกันแล้ว
ค่ะ ใช่แล้ว
เรื่องราวของน้องชายคนนี้ผ่านโอ้โหเวทีผ่านรายการต่างๆ เฮ้ยผมอยากรู้มากเลยตอนที่คุณไปแข่งรายการที่เกาหลีอ่ะ เออ เออ คุณไปแข่งรายการที่เกาหลีมาใช่ไหม
เฮ้ยไม่ได้แข่งเป็นแบบว่าเป็น
ไปร่วม
เรียลิตี้ไปไปร่วมไปร่วมไปร่วมเฉยๆไปร่วมเฉย
อ่าไปเป็นเหมือนเรียลลิตี้แล้วตอนนั้นทิชารู้ป่ะเราต้องพูดภาษาอะไรในรายการ
จ้ะ
ๆครับผม
คือเราต้องไปแข่งแล้ว เอ้ย เราไม่ได้แบบไปร่วมรายการนี้
ครับผม
แล้วใช้ภาษาไทยในบ้าน แล้วคนอื่นเขาก็จะใช้
ใช่ ใช้ภาษาตัวเองไปเรื่อย
อ๋อเหรอ
ภาษาประเทศเขาอ่ะ
ๆครับผม
เออ
อุ้ยเจ๋งนะ
เนี่ยพี่อยากรู้มากเลยว่าเราคุยกันรู้เรื่องได้ยังไง
เออเราสื่อสารกันยังไง
เหมือนเราสร้างภาษาใหม่ขึ้นมาไม่รู้ก็ภาษามือก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับผม ภาษามือ
ภาษากายได้ไหมเ
ใช่ ภาษากายได้
เว้
ออ ภาษากายอะไรอย่างงี้
ย เพราะว่าคนที่เข้าไปอยู่ในเหมือนรายการเนี้ยเขา
ครับผม
ค่ะ
ก็ต้องใช้ภาษาของของประเทศตัวเอง
ใช่ครับ
ในการเมาส์มอยในการพูดคุย แต่อัพต้องบอกเลยนะฮะ คุณเป็นเหมือนตัวแทนประเทศไทยนะครับ
เฮ้ยไม่ขนาดนั้น
เฮ้ยอย่างนั้นเลย เนี่ยเห็นไหมความ
คุณก็อวยผมเกินไป
เนี่ย นี่คือตัวแทนประเทศไทยนะ แต่นี่คือความอ่อนน้อมถ่อมตนนะถ่อมตัวตลอดเวลานะครับ
น่ารักเลย
วันนี้พร้อมหรือยังที่จะมาโชว์ต่อหน้าแฟนๆแล้วก็ไลฟ์ที่ Mellow POP
ได้ได้งั้นถ่ายเซลฟี่ก่อนไหม
เฮ้ย โอ้ยมีถ่ายเซลฟี่ด้วยเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาด้านหน้าด้านหน้าอัพด้านหน้าใกล้ๆหน่อยใกล้ๆใกล้ๆได้ครับน้องอัพครับ
เซลฟี่กับแฟนๆ ตรงกลางเลยดีกว่า มามา
ให้พี่ดงเออให้อัพถ่ายก่อนเออ
อ่ะ
ได้ไหมแสงมาไหมแสงได้ไหมแสงตรงหน้าน้องอัพครับ หรือว่าพี่โด่งพอพี่โด่งรู้แล้ว มันจะใกล้ชิดมากขึ้นให้
โอเคโอเค
พี่ยกแฟนคลับตรงนี้ให้
โอ้ยขอบคุณครับ
เออ เออ นะฮะ เมื่อกี้พี่แอบเห็นรูปเราตอนเด็กๆด้วย
ใครโชว์
นี่น่ารักมากเลยอ่ะ
นี่ไงนี่ไงน่ารักมากเลย
<laughs> พี่โด่งเพิ่งเห็น พี่โด่งเพิ่งเคยเห็นเฮ้ยตอนเป็นเด็กน่ารักมาก
เออ
ถึงว่าโตมาหล่อขนาดนี้ เออ
ก็จะอวยเกินไป
เออ ก็ ก็เธอมันน่ารักเกินปุยมุยเอ้ยเอาล่ะ คุยขนาดนี้เป็นไง พร้อมหรือยัง
ได้ครับเดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์ลงไปเก็บแล้วเดี๋ยวมา
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
น่าจะพร้อมแล้วเพราะแฟนคลับพร้อมมากแล้วตอน
ครับผม ใช
ได้
นี้ เอ่อ
นะฮะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราสองคนต้องขอบคุณนะฮะแฟนๆทุกคนที่ติดตามมาตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงนะฮะ
ค่ะ
กับ Melopop Move to Change กับงานนี้ของเรา
ใช่แล้วค่ะ
เป็นคอนเสิร์ตแบบมาราธอนยาวๆ ฝากไว้ด้วยนะฮะ กับแอปพลิเคชันของ
ค่ะ
Melopop นะครับ รวมไปถึงเว็บไซต์ของพวกเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เมโลป๊อป ดอท เอ็มคอท ดอท เน็ต ครับทิชาครับ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ฝากพวกเราเหล่าดีเจไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากจริงๆเว็บยกเวทีกับน้องอัพเลยจ้า
ไปเลย
ขอเตรียมตัวหนึ่งวิ
เฮ้ยเต็มตัวได้ดิพี่หลง